สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของอดีตนายกทักษิณชินวัตรครับท่านเกิดอะไรขึ้นจะเนี่ยได้ทำการเดินไปขึ้นศาลนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการตัดสินออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับท่านเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่แน่นอนครับท่านแน่แท้แล้วนะเนี่ยว่าอืมยกฟ้องนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ตอนนี้ครับท่านหลายภาคส่วนนะเนี่ยที่พวกออกไปชุมนุมนะครับท่านผู้ชมโอ้ยร้องไห้เสียงโฮกันเลยทีเดียวนะครับท่านถามทำไมมันเป็นแบบนี้นะเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้ได้ยังไงเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโอ้ยก็เตรียมจะจัดชุมนุมอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ายี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับท่านถามทำไมจัดม็อบบ่อยจังวะไอ้น่าจะว่างนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผ่านเวลามาเนิ่นนานครับท่านจัดม็อบจัดชุมนุมแล้วเนี่ยคนก็มาเท่ากับกระจุกหยุกโอ้ยหมออ้อยนะครับท่านผู้ชมบอกไว้เฮ้ยประชากรทั้งหลายนะเนี่ยอืมต้องลางานนะครับท่านผู้ชมลางานแล้วจะกินอะไรบอกไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ลางานนะเนี่ยแล้วก็มาที่ม็อบที่พวกมันอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านไอ้นายกทักษิณนะครับท่านผู้ชมทักษิณชินวัตรครับท่านรอดเป็นไปที่เรียบร้อยนั้นเนี่ยศาลยกฟ้องนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ตอนนี้ตู่จตุพรพรหมพันธ์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้พังยับเยินคาลูเมนกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่เมื่อกี้นะเนี่ยผมฝ่าฝนนะครับท่านผู้ชมไปตลาดไว้เฮ้ยทำไมคนมันต่อคิวเยอะเหลือเกินวะเนี่ยสำหรับร้านขายหน่อไม้ดองนะครับท่านผู้ชมก็เดินเข้าไปสัมภาษณ์ครับท่านเขาบอกนะเนี่ยซื้อหน่อไม้ดองครับท่านแต่ไม่เอาหน่อไม้ถามแล้วจะเอาอะไรจ้ะเนี่ยเอาปี๊บนะครับท่านผู้ชมเพราะวันนี้ปี๊บขาดตลาดครับท่านมวลชนแห่ทยอยนะเนี่ยทะลักตลาดนะครับท่านผู้ชมมาซื้อปี๊บใส่หน่อไม้ครับท่านเฮ้ยเอาหน่อไม้ไปที่อื่นนะครับท่านผู้ชมเขาจะเอาแค่ปี๊บครับท่านถามเจ้ามาทำอะไรจ้ะเนี่ยเอามาให้จตุพรครอบหัวกระบาลครับท่านหลังจากเสลอเสนอหน้าไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมจัดม็อบไม่ปังครับท่านคนพังนะเนี่ยแทบหนีหายมุดดินกันเลยทีเดียวโพคุยโวฟันธงอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหน้าชาจริงๆเลยครับท่านวันนี้บอกว่าเนี่ยจตุพรโผล่หัวกระบาลฟันธงสองพ่อลูกชินวัตรไม่รอดคดีนะเนี่ยแล้วก็ปลุกมวลชนอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมมวลชนเท่ากับอืมกระจุกยุกอุยหมอไอ้พวกมันนะเนี่ยปลุกมวลชนไว้เฮ้ยต้องสู้หน่อยนะเนี่ยไม่ใจอ่อนอย่าเพิ่งหวังน้ำบ่อหน้าว้ายตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยอย่าหวังน้ำบ่อหน้าแล้วตัวจตุพรเหรอจ๊ะไม่รู้ว่าหวังน้ำบ่อไหนนะครับท่านผู้ชมน้ำท่าวัดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แม่ไอ้ผมก็ว่าจะเปลี่ยนประเด็นเรื่องแล้วนะครับท่านผู้ชมไปไปมาจตุพรก็ออกมาฟันธงอีกจนได้ครับท่านแล้วก็ตามคาดนะเนี่ยแทงขวานะครับท่านผู้ชมจะต้องไปซ้ายครับท่านแทงทางซ้ายนะเนี่ยมันก็จะต้องทะแยงไปข้างหน้านะครับท่านผู้ชมเฮ้ย go straight ahead เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโอ้ย back นะครับท่านผู้ชมถอยหลังแทบมุดลงเมนกันเลยทีเดียวครับท่านโอ้ยเสนอหน้าไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมโผล่หัวกระบาลจตุพรไม่รู้เป็นใครแต่รู้ว่าเนี่ยชี้ชะตาทักษิณเชื่อวันนี้ไม่รอดคดีหนึ่งหนึ่งสองโอ้ยมึงผิดอีกแล้วไอ้ควายไอ้ไม่ใช่ตายแล้วท่านประธานถอนคำพูดจตุพรโผล่หัวกระบาลฟันธงชี้ชะตาทักษิณเชื่อวันนี้ไม่รอดคดีหนึ่งหนึ่งสองลั่นนะเนี่ยเวลาของท่านหมดแล้วมั่นใจนายกอิงมีทิศทางเดียวกันว้ายตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยนายกอิงมีทิศทางเดียวกันคืออะไรจ๊ะคือรอดแล้วละว่าแบบนี้เพราะอะไรเจ้าเนี่ยเพราะวันนี้ทักษิณชินวัตรรอดนะครับท่านผู้ชมศาลยกฟ้องครับท่านมาตราหนึ่งร้อยสิบสองจตุพรโผล่คุยโวเชื่อทักษิณไม่รอดมั่นใจอุ้งอิงนะเนี่ยมีทิศทางเดียวกันแม้รอดมาก็ไม่มีประโยชน์หื มึงยังไงกันแน่วะเนี่ยโอ้ยแบบนี้เขาเรียกว่าเหยียบเรือสองแคมนะครับท่านผู้ชมตอนแรกก็บอกว่าไม่น่ารอดตามรอยไอ้ออกมาทิศทางเดียวกับทักษิณครับท่านเออแล้วก็แม้รอดมาก็ไม่มีประโยชน์โอ้ยม็อบมึงนะไม่มีประโยชน์ไอ้ควายไอ้อีกแล้วอีกไม่ไม่ใช่ไม่มีแม้รอดมาก็ไม่มีประโยชน์เพราะประชาชนไม่เอามันก็ไม่ได้บอกนะครับท่านผู้ชมประชาชนมองใดครับท่านประชาชนห้าแสนกว่าคนติดตามที่ติดตามช่องผมหรือเปล่าวันนี้เขาไม่ได้เห็นด้วยกับไอ้พวกนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วยังไงต่อจ๊ะน่าจะเป็นประชาชนกระยอมนิ้วอะไรวะเนี่ยกระยอมนะครับท่านผู้ชมที่ไปโผล่หัวกระบาลอยู่ที่ม็อบมันครับท่านบางคนเหลือเกินนะเนี่ยผมก็อยากเดินไปห้ามอีกแล้วนึกในใจกูไม่เดินไปห้ามแล้วดีกว่าวันนี้นะเนี่ยนั่งหัวเราะนะครับท่านผู้ชมฟันแทบหลุดแทบร่วงกันเลยทีเดียวครับท่านประชากรเพียงน้อยนิดหยิบมือนะครับท่านผู้ชมยังบอกว่าเนี่ยเขาไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้ปลุกไว้ให้มวลชนฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดต้องสู้นะเนี่ยอย่าเพิ่งท้อใจจตุพรอีกแล้วอีกหัวหนึ่งครับท่านโอ้ยวันนี้สลิมแทบล่ำให้โฮนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางสายฝนตกลงมาครับท่านเอ้ยทำไมคนนี้มันไม่เดินกลางเอ้ยทำไมมันมีร่มมันไม่กลางวะสำหรับคนนี้เดินเดินนะครับท่านผู้ชมป้าผัวลุงข้างบ้านเฮ้ยเข้าไปสอบถามนะครับท่านเฮ้ยทำไมคุณถึงไม่กางร่มเนี่ยเดินฝ่าสายฝนทำไมทั้งๆที่เขาถือร่มอยู่น้ำตาลินไหลเป็นสายทานนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ให้สายฝนครับท่านที่เทลงมานะเนี่ย ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นไว้นะครับท่านจตุพรครับท่านไม่รู้ว่าตอนนี้นะเนี่ยจะหาปี๊บคลุมหัวได้หรือยังครับท่านยังไม่เลิกฟันธงนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมคงอับอายแทบมุดดินหายกันแล้วนะเนี่ยชี้ชะตาทักษิณเชื่อวันนี้ไม่รอดคดีหนึ่งหนึ่งสองลั่นเวลาของท่านหมดแล้วใช่นะครับท่านผู้ชมเวลาหมดแล้วจริงๆแต่เวลาของท่านที่ว่านี้น่าจะเป็นท่านจตุพรนะครับท่านผู้ชมออกมาครับท่านแหมมึงเอ้ยถ้าเกิดสมมติผมเป็นมันนะครับท่านผู้ชมเอาเลยเฮ้ยทักษิณรอดดีกว่าถามทำไมวะปากมึงนะเนี่ยอืมมันศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินบอกซ้ายไปขวาบอกหน้าไปหลังนะครับท่านผู้ชมโอ้ยแล้วบอกว่าเนี่ยวันนี้นะครับท่าน เชื่ออะไรวะเนี่ยถ้าเกิดสมมติออกมาในทางอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมรัฐบาลก็จะอยู่ไม่ได้แล้วนะครับท่านแล้ววันนี้อยู่ได้หรือยังจ้าอยู่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมยังอยู่อยู่ดีครับท่านทักษิณก็เมินนะครับท่านผู้ชมไม่ให้ราคาอย่างแน่แท้กันเลยทีเดียวด้านนายกอิงเป็นอย่างไรจ้าโพสต์ ไอ จี story นะ ไอ จี story ไม่รู้ว่าเย้ยพวกม็อบกาลีกาลีบ้านกาลีเมืองหรือเปล่านะเนี่ยหลังทักษิณชินวัตรครับท่านรอดคดีมหนึ่งหนึ่งสองนะเนี่ยปมสัมภาษณ์สื่อเกาหลีใต้เมื่อปีสองห้าห้าแปดหลังจากตู่อันไตครับท่านทำการก่อการยึดอำนาจไปอะไรประมาณนี้แต่ใจจริงนะครับท่านเฮ้ยอันนี้อย่าไปบอกใครนะครับท่านผู้ชมได้ข่าวล่ำข่าวลือมานะเนี่ยเขาเย้ยเย้ยใครจ้าเย้ยไอ้นักฟันธงคนนี้หรือเปล่าสำหรับตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมก็ไปที่ถามไถ่อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแหม่มึงเอ๋ยจะเดินหาปี๊บก็ขาดตลาดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านปี๊บมันแพงนะเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องไปลุยนะครับท่านผู้ชมบุกโรงงานแล้วครับท่านบุกโรงงานทำอะไรจ้าเนี่ยบุกโรงงานนะครับท่านผู้ชมเนี่ยจตุพรชี้เปี้ยงหนึ่งหนึ่งสองคดีออกมาของทักษิณคลิปคลิปเสียงอิงหากตัดสินเป็นลบรัฐบาลวงแตกทันทีแต่ไม่เอาดีกว่าอันนี้มันต้องเอาฟันธงนะครับท่านผู้ชมชี้ชะตาครับท่านไม่ดูใบหน้าใบตาตัวมันเองเลยครับท่าน โอ้ยเหนื่อยเลยวันเนี่ยถ้าเกิดสมมติผมเป็นเขานะครับท่านผู้ชมกูจะเอาหัวไว้ตรงไหนดีว่าแต่ที่แน่ๆก็ต้องหัวไว้อยู่บนบ่าที่เดิมนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นผมไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเวลาผมจะเดินไปไหนมาไหนนะเนี่ยผมจะต้องบอกว่ามึงอย่าเพิ่งตายไอ้ไม่ใช่อีกแล้วต้องเดินแบบนี้ถามทำไมแบบนี้จ๊ะมันอายนะครับท่านผู้ชมคนต่อคิวซื้อปี๊บตอนนี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับท่านผู้ชมปฏิบัติการเทหน่อไม้ออกจากปี๊บครับท่านช่วยกันนะเนี่ยคนไทยสมัครสมานสามัคคีอย่างไม่มียั้งนะครับท่านผู้ชมวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างจ๊ะอืมเอาปี๊บนะครับท่านผู้ชมแห่เดินกันทั่วตลาดเลยครับท่านถามทำไมเดินแบบนี้จ๊ะเนี่ยเฮ้ยซ้อมไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอายแทนหรือเปล่านะครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมม็อบมึงเนี่ยก็กระหล่อมกระแหลมเหลือเกินแล้วเว้ยสำหรับบรรดาพวกที่ไปจัดม็อบทั้งหลายนะครับท่านผู้ชมขาดสนธิลิ้มทองกุลขาดปานเทพพัวพงพันธ์ไปเหมือนขาดใจนะครับท่านไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับประชากรที่มากันคับคั่งครับท่านตอนนี้ประชากรไม่คับคั่งแกนนำแทบจะคั่งแทนแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้วะเนี่ยจตุพรชี้ชะตาทักษิณชินวัตรเชื่อในวันนี้ก็คือวันที่ตัดสินคดีหนึ่งหนึ่งสองนั้นเนี่ยรอดคดีไม่รอดเชื่อวันนี้ไม่รอดคดีหนึ่งหนึ่งสองลั่นเวลาของท่านหมดแล้วมั่นใจอุ๊งอิ๊งนายกอิงมีทิศทางเดียวกันสลิมมึงเครียดได้เลยนะเนี่ยรอดแน่มั่นใจนายกอิงมีทิศทางเดียวกันโอ้แสดงว่ารอดว่าศาลยกฟ้องนะเนี่ยแม้รอดมาก็ไม่มีประโยชน์โอ้ยมึงดักทุกทางเลยนะไอ้ควายอีกแล้วไม่มีไม่มีแม้รอดมาก็ไม่มีประโยชน์เพราะประชาชนไม่เอาประชาชนไม่เอาน่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมแต่น่าจะไม่เอากับพวกม็อบพวกมันมากกว่าครับท่านแม่มึงเอ้ยบอกนะเนี่ยเฮ้ยประชาชนทั้งหลายฟังอยู่เป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยท่านอาจที่จะต้องเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางหากไม่มาเอ้าแล้วถ้าเกิดหากมาล่ะจ๊ะก็ต้องหยุดงานนะครับท่านผู้ชมทีนี้เจ็บหนักกว่าเดิมครับท่านไม่มีจะแดกนะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้พวกไปม็อบอะไรประมาณนี้ไอ้ชาวบ้านบางคนก็อีกแล้วนะครับท่านน้องนัทถามมีอะไรเจ้าคุณพี่เนี่ยพวกมันจะหยุดงานได้อย่างไรในเมื่อคนที่ไปม็อบบางส่วนอันนี้เขากล่าวหานะครับท่านในเมื่อคนไปม็อบบางส่วนมันไม่มีงานการทำอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมดูได้จากใบหน้าใบตานะครับท่านผู้ชมเหมือนกับแม่งกินผักนะครับท่านผู้ชมมาเป็นบล็อกเดียวกันเลยครับท่านเฮ้ยถ้าผมเดินไปแถวนั้นล่ะจ๊ะเดินไม่ได้นะครับท่านผู้ชมต้องวิ่งครับท่านนึกว่าป่าช้านะครับท่านผู้ชมหมาหอนยิ่งกว่าวัดดอนกระเริงทีเดียวนะครับท่านเงียบสงัดและวังเวงทำให้ขนลุกสู้คือบรรยากาศแถวนั้นนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มีหน้าครับท่านลือลือมานะเนี่ยเตรียมจะโผล่หัวกระบาลนะครับถามโผล่หัวกระบาลไปไหนจ๊ะไปอะไรวะเนี่ยอืมอะไรวะเนี่ยม็อบนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าครับท่านส่วนอันนี้อุ๊งอิ๊งไม่รอดจตุพรฟันธงจบแล้วทางการเมืองโว้ยอับอายแทนเลยครับท่าน ไม่รอดพันผือวะเนี่ยแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ๊ะโอ้ยผมก็ว่าจะเปลี่ยนผ่านแล้วนะครับท่านผู้ชมกูจะทำเรื่องอะไรดีว่าเปิดไปเปิดมาเจอจตุพรฟันธงนะครับท่านผู้ชมไปม็อบตอนนี้อย่าหวังเห็นธงนะครับท่านถามทำไมจ๊ะเนี่ยธงแม่งขาดตลาดแล้วนะครับท่านผู้ชมนายกอิงก็โพสต์ ไอ จี story เปรียบประหนึ่งดุจการโอ้ยซ้ำเติมนะครับท่านผู้ชมเยาะเย้ยถากถางหรือไม่นะเนี่ยไปกลางกระหม่อมนะครับท่านผู้ชมโดนดอกแรกกระแทกกลางกระบาลครับท่านโอ้ฟันธงไม่ถูกไอ้กูอะไรวะเนี่ยโพสต์ story ไอ จี เลยละกันก็อยากจะให้ช่วยชีวิตนะครับท่านผู้ชมของผมนะเนี่ยที่เหลืออยู่นะครับท่านผู้ชมอีกห้าสิบ หกสิบ แปดสิบ เก้าสิบปีสุดแท้แต่คารากระซังอยากจะเห็นเขาทายถูกสักครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมวันก่อนก็ไปออกรายการนะเนี่ย อะไรวะเนี่ยกับอาจารย์นิววีรพัฒน์นะครับท่านผู้ชมเรื่องใหญ่รายวันอันนี้ก็สำหรับติ่งมาริกากับนิววีรพัฒน์แต่ว่าได้ไปออกกับอะไรวะเนี่ยนิวนิววีรพัฒน์ไปออกคู่กับจตุพรนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะมีการฟันฉับฟันเฉิบเพิ่มครับท่านแต่ดูให้เป็นแนวทางไว้ดีนะครับท่านผู้ชมจตุพรบอกไปทางซ้ายเราต้องทำการย้ายมาทางขวานะครับท่านผู้ชมบอกไปข้างหน้าล่ะจ๊ะถอยหลังไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมมันมักจะเป็นเส้นทางที่ถูกเสมอแลครับท่านส่วนตอนนี้นะเนี่ยแฟนคลับแห่ดีใจนะครับท่านผู้ชมหัวซุกหัวซุนกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากรังสิมันต์โรมนะครับท่านผู้ชมโลกครับท่านขึ้นเวทีคอปทนั้นเนี่ยเสียงสนั่นนะครับท่านผู้ชมเสียงเฮกรีดหรือเปล่าวะเฮเฮเปล่าวะเฮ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 หรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยเสียงเฮดังเสียงโฮนะครับท่านผู้ชมตะโกนโฮไล่ไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวไอ้บนเวทีม็อบครับท่านไอ้แกนนำเฮ้ยอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องดังร้องเบาๆไอ้ไม่ใช่เข้ามาดีเข้ามาดีนะครับท่านผู้ชมเข้ามาดีครับท่านมาดีมีนาหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่ามาอีกแล้วครับท่านตอนนี้เขาหวานสวีทกันเนี่ยโฮฮิวนอกจากนอนอะไรวะเนี่ยนอนฟังเครื่องไฟแล้วหัวใจมาสั่นเขามุกกอดกันแน่นแล้วนะเนี่ยจตุพรครับท่านยิ้มร่าเริงนะเนี่ยหลังจากมีหน้าไทยกรด้วยว่าโอ้ยแล้วก็รังสิมันต์โรมร่วมนั่งกินข้าวสังสรรค์กันนะครับท่านผู้ชมข้างๆไปเล็กน้อยถึงปานกลางไอพิชิตชัยมงคลครับท่านในนี้ตกซีนไปเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม และจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าก็ต้องกรี๊ดนะครับท่านผู้ชมดีใจกันอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะเนี่ยตอนนี้ก็โอ้ยไม่รู้จะหาคะแนนเสียงยังไงแล้วเว้ยเฮ้ยไอหอกหักสากกระเบือนั่นก็แม่งปูดเรื่องซื้องูเห่าสิบล้านทำอะไรไม่ค่อยได้นะเนี่ยเราก็ต้องมาม็อบนะครับท่านผู้ชมชิบหายเลยทีนี้ชิบหายหนักกว่าเก่านะครับท่านเฮ้ยเมื่อวานผมก็นึกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยสงสัยรังสิมันต์โรมไปนี่อาจจะแค่ไปยื่นหนังสือนะครับท่านสุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะมาร่วมนั่งกินข้าวกันด้วยอะไรประมาณนี้เฮ้ยจะเป็นอย่างไรต่อไปวะในการนั่งกินข้าวมีการคุยอะไรกันบ้างเนี่ยจิ้งจกตุ๊กแกนะครับท่านผู้ชมคางคกโผล่มาเล่าให้ฟังครับท่านเฮ้ยการตัดสินพรุ่งนี้รังสิมันต์โรมคุณว่าอย่างไรบ้างบอกผมไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยผมพยายามจะครองตนไว้โดยที่ไม่ฟันธงอย่างเด็ดขาดถามทำไมเป็นแบบนั้นล่ะจ๊ะกลัวเหมือนคุณไงนะเนี่ยทายผิดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนายกอิงก็หัวเราะครับท่านฟันแทบหลุดแทบร่วงกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเมื่อไหร่มันจะฟันธงถูกทักทีไม่อาจแน่ใจแต่อันนี้ครับท่านถูกใจแน่นอนนะครับนะครับท่านผู้ชมใส่ปากก็อร่อยทันที add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ครับท่านปลากระพงทุบไม่ใช่ไม่ใช่กูไปเริ่มเป็นปลากระพงทุบได้ไงวะเนี่ยปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชมลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมเม็ดมะม่วงนี้อร่อยดังปีนไปเก็บเองจากต้นหิมพานต์กันเลยทีเดียวครับท่านปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านละลายในปากไม่ละลายในมือนะเนี่ยเอ้ยทุเรียนทอดครับท่านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขนุนทอดก็มีนะครับท่านผู้ชมกล้วยหอมอบธรรมชาติครับท่านหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้ครับท่านเข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วก็เอ้ยแอด Nut View ช็อปเข้ามานะครับท่านผู้ชมส่วนเสื้อครับท่านน่าจะเอ้ยเอามาขายวันละตัวนะครับท่านผู้ชม เพื่ออะไรจ๊ะเนี่ยเอาไว้ปิดได้นะครับท่านผู้ชมแบบนี้นะเนี่ยถามทำไมจ๊ะจะได้ไม่เห็นใครนะครับท่านไม่ต้องเอาปี๊บคลุมหัวปี๊บคลุมหัวนั้นลำบากหน่อยช่วงนี้มันแพงนะครับท่านผู้ชมหายากครับท่านอันนี้ล่ะจ๊ะเสื้อ Nut View นะครับท่านผู้ชมโนสลิมครับท่านไซส์ เอ็กซ์ แอล นะเนี่ยไซส์ S ก็มีนะครับท่านผู้ชมไซส์ M สาวว่าน่าจะหมดแล้วอ๋อไซส์ M เหลืออยู่ตัวสุดท้ายนะเนี่ยลายเดียวกับที่ผมใส่นะครับท่านผู้ชมขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านก็มาเริ่มข่าวกันต่อนะเนี่ยโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยเอ้ยขาดนกเขาไปคนนึงว่ะจุกรู ยีฮิวทำอะไรจ๊ะซ้อมลูกคอนะครับท่านผู้ชมจุกรูจุกรูอ๋อเฮ้ยเออไม่ได้เดี๋ยวไปซ้ำกับ signature ทนายเดชานะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านทักษิณชินวัตรรอดเป็นที่แน่แท้แล้วนะครับท่านผู้ชมจตุพรก็โผล่หัวกระบาลอย่างที่แถลงเรียนไขไปเมื่อกี้นั่นเนี่ยฟันธงครับท่านไม่รอดเชื่อวันนี้ไม่รอดแล้วก็นายกอิงก็จะมีผลออกมาทิศทางเดียวกับทักษิณชิบหายแล้วทีนี้ทักษิณรอดแล้วนะครับท่านผู้ชมจตุพรเนี่ยอืมก็บอกว่าตัดสินอิงมาทิศทางเดียวกันนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นรอดเหลือหรือเปล่านะครับท่าน เฮ้ยจตุพรไม่ได้สิเว้ยต้องบอกว่าไม่รอดนะครับท่านผู้ชมไอ้นี่แม่งปากศักดิ์สิทธิ์ในทางตรงกันข้ามครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจ้าโอ้ยหมอวรงค์เข่าทรุดแท้อ๋อเดี๋ยวมาที่หมออ้ำอิราวัตสักเล็กน้อยถึงปานกลางก่อนครับท่านหมออ้ำอิราวัตโพสต์นะเนี่ยอืมจตุพรจะเอาหน้าไปไว้ไหนดีหลายรอบแล้วนะเนี่ยแทงดำออกขาวตลอดโอ้ยไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรบ้างเหรอว้ายตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยสะเทือนใจเหลือเกินโดยก่อนหน้านี้นะครับท่านอืมเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมผมก็ดันตาดีอีกครับท่านตาดียิ่งกว่ายายเห็นนะครับท่านผู้ชมเอ้าจตุพรอีกสักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านหลังจากโผล่มาคุยโวนะเนี่ยสามสิบเมษาปีหกแปดที่ผ่านมาทางเลือกทักษิณคืออะไรจ๊ะคุกหรือหนีว้ายตายแล้วตายแล้วโอ้ยเห็นหน้าแล้วกินปลากระพงไม่อร่อยเลยชี้ทักษิณหวั่นวิตกคำสั่งศาลสามสิบเมษาถ้าออกมาลบคาดมีทางเลือกคุกหรือหนีโอ้ยแม่มึงเอ้ยเหนื่อยเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยครับท่านทางเลือกมีอะไรวะเนี่ยคุกหรือหนีไม่มี อะไรเลยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วแบบนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปจ้ารอบก่อนคลิปเสียงฮุนเซนครับท่านส้นตีนส้นมือนะเนี่ยเขาออกมาบอกเฮ้ยตอนนี้มีคลิปเสียงเวอร์ชันสองออกมาแล้วนะเนี่ยคนสำคัญของประเทศได้ยินแล้วยังไงต่อจ้าทักษิณรีบเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าหนีไปไม่รู้จะหนีไปทำเหี้ยอะไรนะครับท่านผู้ชมมันก็ต้องอยู่ตรงนี้ต่อไปครับท่านก็อืมเป็นมิ่งขวัญนะครับท่านผู้ชมกุศลใจข่าวนี้เหลือเกินกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้หมอวรงค์ครับท่านอ่วมหนักไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหวิดพังคาบ้านกันเลยทีเดียวหลังจากที่วันนี้โดนฟ้องเพิ่มอีกหนึ่งคดีแล้วนะครับท่านผู้ชมภูมิธรรมเวชยชัยครับท่านจัดให้หนอๆเน็ตๆนะครับท่านผู้ชมหนึ่งดอกครับท่านหนึ่งซิงเกิลนะเนี่ยหมอวรงค์เข่าแทบทรุดครับท่านมุดลงรูเมนหรือเปล่ายังไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมมาแล้วว่าเฮ้ยภูมิธรรมเวชยชัยครับท่านหลังจากที่ส่งทนายแจ้งความหมอวรงค์คดีหมิ่นแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ปราศัยให้ร้ายอีกแล้วครับท่านที่ไหนจะเนี่ยน่าจะเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับท่านผู้ชมไอหมอวรงค์นี้ขึ้นเวทีม็อบรอดตัวไปสองคดีแล้วครับท่านคดีที่บอกทักษิณเรื่องถุงขนมนะเนี่ยกำละยี่สิบล้านนะครับท่านผู้ชมห้ากำรวมเป็นร้อยล้านอันนี้ก็มาอีกคดีแล้วเสิร์ฟถึงที่ครับท่าน อือหือ แม่ เห็นหมอวรงค์แล้วอนาจใจนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยประชากรทั้งหลายฟังอยู่นะเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเว้ยเฮ้ยม็อบเราวันก่อนเนี่ยฝนตกคนเลยน้อยยังไม่น่าจะมีนะครับท่านผู้ชมออกมากันเยอะๆนะเนี่ยมาทำอะไรจะมาเลือกมึงเป็นสสหรือเปล่าโอ้ยคนยังไม่ค่อยเลือกนะครับท่านผู้ชมมาช่วยกันปราบระบอบทักษิณเอาตัวมึงให้รอดก่อนเถอะถามทำไมจ๊ะดิ้นพลาดหนักแล้วนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ครับท่านสภาไม่มีให้ไปนะครับท่านผู้ชมโผเลี่ยโผไลครับท่านอยู่แถวแถวข้างสภานะครับท่านผู้ชมมันนั่นแหละครับท่านคุณค่าที่คุณคู่ควรนั่นเนี่ยส่วนผมล่ะจ๊ะรอริโอปารีสคุณค่าที่คุณคู่ควรส่วนบางคนล่ะจ๊ะไอ้แกนำม็อบลอริโอไม่ปารีสนะเนี่ยคุณค่าที่มึงไม่แม้แต่จะคู่ควรเด็ดขาดกันเลยทีเดียวไอ้บางคนซื้อใส่สูทนะครับท่านผู้ชมถ้าผมเป็นเจ้าของสูทครับท่านยกตัวอย่างสูทยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะเนี่ยมันเอาไปใส่อาจจะต้องเรียกคืนนะครับท่านผู้ชมซื้อคืนเลยครับท่านเสียลิขสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แม่มึงเอ้ยหลายภาคส่วนใส่สูทก็ยังไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชมหมอวรงค์หลังจากโดนทักษิณฟ้องศาลนัดยี่สิบสี่พฤศจิกายนถ้าเกิดจำไม่ผิดนะเนี่ยคดีถุงขนมโดนทักษิณฟ้องอ่วมร้อยล้านภูมิธรรมก็ส่งทนายแจ้งความหมอวรงค์คดีหมิ่นประมาทพรบคอมปราศัยให้ร้ายปมชายแดนไทยเขมรเขมรที่อนุสาวรีย์ชัยนะครับท่านผู้ชมวรงค์ก็ตามตามไปติดติดครับท่านติดไปกับใครจ้าเนี่ยติดไปกับติ่งมาริกานะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ออกรายการกับอาจารย์นิววีรพัฒน์ครับท่านติ่งมาริกานั้นเนี่ยโวกเวกโวกเวกนะครับท่านผู้ชมหนวกหูเหลือเกินกันเลยทีเดียว สมมุตินะครับท่าน พอดีได้เปิดไปเห็นเขาตัดมาลงสั้นๆเนี่ยอาจารย์นิววีรพัฒน์กันเดี๋ยวโดเรมีฟาโซลาซีโดโอ้ครับท่านฮาระไม่ใช่สวัสดีค่ะเฮ้ยคุณนิววีรพัฒน์พูดแบบนี้ได้อย่างไรจ๊ะถามพูดแบบนี้ยังไงวะเนี่ยเนี่ยมาพูดแบบนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ออกสีหน้าอาการนะครับท่านผู้ชมหนวกหูเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยอาจารย์นิวก็ตอกนิ่มนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณติ่งมาริกาคุณอย่าเพิ่งมาโวกเวกโวยวายมาตะโกนอะไรประมาณนี้แกก็ซัดเป็นเรื่องเป็นราวนะครับท่านผู้ชมเหตุผลอย่างนั้นเหตุผลอย่างนี้ติ่งมาริกาเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะพาดพิงนะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนครับท่านแต่ดูแล้วนั่นเนี่ยน่าจะเสียเว้ยเฮ้ยบางคนบอกเหมือนแม่ค้าในตลาดผมก็บอกอย่าไปว่าแม่ค้าแบบนั้นนะเขาขายปี๊บให้ผมเดี๋ยวแม่ค้าบล็อกไม่ให้ขายไม่ขายให้แล้วเดี๋ยวชิบหายกันใหญ่นะครับท่านมาริกาครับท่านแก้เขินนั่นเนี่ยหลังจากโดนนพดลปัตมะปัทมะนะครับท่านสอบฟ้องติ่งมาริกาครับท่านปากดีจนโดนหรือเปล่านะเนี่ยพังคาจอหรือไม่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่รู้ๆโอ้โหโฆษณามันเด้งติ่งมาริกาไม่หวั่นนะเนี่ยบอกอะไรว่าปมนพดลปัทมะครับท่านอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมประกาศจะฟ้องแล้วติ่งมาริกาเป็นอย่างไรบ้างมาริกาก็บอกว่าเนี่ยไม่หวั่นว่าจะฟ้องอะไรเนี่ยฟ้องไม่หวั่นนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเบ็ดติดแล้วว้ายตายแล้วตายแล้วทำไมกูนึกไปถึงเบ็ดวะอ๋อ เบ็ดตกปลานะครับท่านผู้ชมกูจะไปนึกอย่างอื่นได้อย่างไรวะเนี่ยเบ็ดอืมไม่ใช่เขตอ๋อบอกเบ็ดติดแล้วเนี่ยปลาติดเหยื่อแล้วถึงเวลาชำระประวัติศาสตร์ ชำระประวัติศาสตร์ ยังไงทีวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าเรื่องของที่ติ่งมาริกาออกมาโวกเวกโวกเวกไม่รู้เกี่ยวเขาพระวิหารหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเติมเป็นประโยคคำถามครับท่านเฮ้ยหลายภาคส่วนก็โยงนะเนี่ยมันอยู่สมัยที่ติ่งมาริกาเป็นสสหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ทำไมตอนนั้นเนี่ยเป็นสัตว์โลกอมตีนผมก็ถามยังไงว่าสัตว์โลกอมตีนบอกไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือเฮ้ยเออว่ะเฮ้ยเออใช่ชื่อนี้ดีไม่รู้ชื่อเพจนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเป็นชื่อช่อง Facebook แล้วครับท่านมาริกาโผล่หัวกระบาลมายินดีนะเนี่ยที่นพดลปัทมะฟ้องหมิ่นประมาทครับท่านบอกนะเนี่ยตัวมันเองครับท่านขุดบ่อล่อปลาตั้งนานจะได้รู้เบื้องหลังเสียเขาพระวิหารตายแล้วตายแล้วเห็นรู้สึกสนที่ริมทองกุลหรือเปล่าวะเนี่ยอันจะลองเติมเป็นประโยคคำถามว่าอีกแล้วนะเนี่ยบอกว่าอะไรจ๊ะเนี่ยบอกว่าโอ้ยสมัยอภิสิทธิ์หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็อืม ช่างกันไปก่อนครับท่านบางทีเห็นมันก็พูดยากนะครับท่านผู้ชมส่วนนายกอิงเป็นอย่างไรจ้ารอดผ่านฉลุยนะครับท่านผู้ชมไฟเขียวมาทุกสายกันเลยทีเดียวครับท่านจราจรนั่งกดไฟเขียวไฟแดงหรือเปล่าวันนั้นไม่รู้แต่รู้ว่าจตุพรออกมาฟันธงนะครับท่านผู้ชมรอบเท่าไหร่ไม่ไหวจังครับท่านเฮ้ยเออว่ะเฮ้ยเออใช่เฮ้ยไปม็อบรอบนี้นะเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นธงไตรรงโบกสะบัดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมเออเออเห็นอันนั้นเห็นไม่ได้เกี่ยวกันนะครับท่านแต่อันนี้นะเนี่ยจะมีธงอะไรวะเนี่ยธงม็อบเออเฮ้ยม็อบฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งตายอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวต้องทำธงออกมานะครับท่านผู้ชมออกมาทำไมจ้าออกมาให้จตุพรฟันนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันจะคล้ายๆกันหรือเปล่านะเนี่ยเห็นท่านนี้เรานึกขึ้นได้ครับท่านวันก่อนนะเนี่ยแดดเปรี้ยงเที่ยงตรงยังนอนอยู่ยังไม่ตื่นนะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวผมครับท่านตีสามกว่าๆตีสามครึ่งเฮ้ย แม่งเอ้ยออกไปร้านสะดวกซื้อดีกว่านะเนี่ยสะดวกที่จะซื้อครับท่านแล้วก็ต้องไปร้านที่เขาสะดวกที่จะขายนะเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ออกไปนะครับท่านเจอเพื่อนคนหนึ่งวิ่งฉับฟู่อย่างเร็วเลยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยใจหายมันไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนทำไมตอนนี้มันรักการออกกำลังกายวะเนี่ยชื่นชมยินดีเพื่อนอยู่ในหัวใจยังไม่ทันเอ้ยขาดคำนะครับท่านผู้ชมจากคำพูดในอกครับท่านเมียวิ่งไล่หลังถืออยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมสรุปไม่ได้วิ่งออกกำลังกายไม่รู้ว่าเมียไล่ล่าเรื่องอะไรนะครับท่านผู้ชมวนรอบหมู่บ้านกันเลยทีเดียวก็เล่นอีบีข้ามมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจ้าปิดฉากธนพรศรียางกูลนะครับท่านผู้ชมพังเพราะปากสากตีหัวหรือไม่ไม่อาจแน่ใจหลังจากประชากรครับท่านโอ้ยุบภูมิธรรมแล้วเนี่ยเฮ้ยฟ้องเลยเนี่ยฟ้องเลยธนพรบอกให้ตัดขานั้นเนี่ยจะได้เข้าใจหัวอกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านทหารหรือไม่แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าอืมก็โดนฟ้องไปแล้วครับท่านมาแล้วเว้ยวันนี้ฟ้องจริงแล้วภูมิธรรมส่งทนายยื่นฟ้องธนพรแล้วครับท่านปากนี้ปากเสียไอ้ไม่ใช่โอ๊ยไม่มีถอนคำพูดฟ้องฟ้องธนพรแล้วปมบิดเบือนข้อมูลพูดหมิ่นประมาทนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็พังเพราะปากปิดฉากธนพรหรือเปล่านั่นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆแหมช่างกล้าเหลือเกินจตุพรครับท่านฟาดกระแสห้าต่อสี่เสียงคดีคลิปเสียงอิงนั้นเนี่ยเป็นกองเชียร์ละเมอฝันให้จริงมึงหรือเปล่าละเมอฝันให้จริงถามทำไมจ๊ะเนี่ยฟันธงนะครับท่านผู้ชมทักษิณไม่รอดหนึ่งหนึ่งสองนะเนี่ยอันนี้ก็บอกว่าเนี่ยเป็นกองเชียร์ละเมอฝันให้เป็นจริงกองเชียร์ม็อบพี่อันนี้แบบว่าลั่นหมดเวลานายกจบแล้วทางการเมืองจับตาคดีคลิปเสียงอิงนั้นเนี่ยคดีหนึ่งหนึ่งสองของทักษิณหากศาลตัดสินเป็นลบส่อแววคดีชั้นสิบสี่มีแนวโน้มเป็นลบเช่นกันรัฐบาลจะวงแตกทันทีวายตายแล้วตายแล้ว วงแตกหรือยังไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่หน้าแตกบรรลัยครับท่านแน่ใจจริงๆนะครับท่านผู้ชมต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรต่อจ้าไอผมก็ฟันธงไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อไม่กี่วันนี้ครับท่านเรื่องศาลรัฐธรรมนูญตัดสินอิงนั้นเนี่ยจะโดนน็อกมืดหรือได้ไปต่อนี้ไม่กล้าฟันธงนะครับท่านผู้ชมศาลอินดี้เกินไปครับท่านล้ำสุดๆมาก่อนกาลเวลาแต่เรื่องทักษิณล่ะจ๊ะฟันธงถูกนะครับท่านผู้ชมยืดหน่อยได้ไหมเฮ้ยยืดถามทำไมจ๊ะเนี่ยทักษิณรอดคดีหนึ่งหนึ่งสองนะครับท่านผู้ชมตามจริงครับท่านส่วนจตุพรล่ะจ๊ะไม่รอดนะครับท่านผู้ชมเห็นหน้ามันก็ไม่น่าจะรอดเหมือนกันครับท่านข่าวผมแทบสุดนะครับท่านผู้ชมเห็นแล้วท้อเลยครับท่านแล้วท้อเลยสักพักอาจจะเป็นท้อแทนนะครับท่านผู้ชมจัดม็อบอย่างไรมึงก็ไม่มีคนแต่ที่แน่ๆเฮ้ยมาร่วมถมถุยกันต่อไปครับท่านสำหรับการจัดม็อบไม่มีคนฟันธงอะไรก็ผิดนะครับท่านผู้ชมแต่หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้หากใช่กดชอบหาก love กดแชร์กูมั่วไปหมดแล้วจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม